UNDP เปิดเวทีหารือผลการสำรวจความก้าวหน้า SDG ของ 15 จังหวัดนำร่องที่จังหวัดเชียงใหม่ โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP เปิดเวทีหารือพหุภาคีเรื่องผลการสำรวจความก้าวหน้า SDG ของ 15 จังหวัดนำร่องของจังหวัดเชียงใหม่ ระดมความคิดเห็นทุกภาคส่วนเพื่อจัดทำชุดข้อมูลการพัฒนาที่ยั่งยืนในจังหวัด เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ห้องประชุม 3 ชั้น 3 อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดเวทีหารือพหุภาคีเรื่องผลการสำรวจความก้าวหน้า SDG ของ 15 จังหวัดนำร่องของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเวทีที่โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP จัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้และระดมความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระดับจังหวัด และส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างภาคส่วนต่างๆในจังหวัด โดยมีนายเรโน เมแยผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย ส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมหารือในครั้งนี้สำหรับในเวทีหารือพหุภาคีในครั้งนี้ได้มีการนำเสนอรายงานผลการสำรวจและวิเคราะห์ SDG Survey และผลการสำรวจและวิเคราะห์ SDG Profile จากนั้นได้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อผลการสำรวจและวิเคราะห์จากผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากทุกภาคส่วน ทั้งนี้ข้อมูลจากการระดมความคิดเห็นต่อผลการสำรวจความก้าวหน้า SDG ในพื้นที่ 15 จังหวัดนำร่อง จะนำไปประกอบการพัฒนาการจัดทำรายงานชุดข้อมูลการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับจังหวัดที่เหมาะสมกับบริบทเชิงพื้นที่ต่อไป ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน